สวัสดีครับ วันนี้พามาชม <coughs> สวนนะครับ แบบผสมผสานนะครับ ปลูกแบบผสมผสานทั่วๆ ไปบ้านๆ นะครับ นี่ก็เป็นต้นหว้านะครับ บรรยากาศก็สดชื่นนะครับ มีฝนตกมาเมื่อวานเล็กน้อยนะครับ พอได้ชุ่มนะครับ พอได้ โอ้ นี่นะครับ แปลงผักก็สวยๆ เลย นี่นะครับ ก็เป็นวิถีชาวบ้านของเรานะครับ ต้นยางนานะครับ นี่ครับ โอ้ สูงใหญ่มาก อายุหลายชั่วคนนะครับ ก็น่าจะรวมๆ เกิน น่าจะเกิน 60 ปีไปแล้วนะครับ ต้นนี้ครับ กิ่งก้านสาขา น่าจะเกิน 60 ปีแน่นอนนะครับ ก็พามาชมนี่นะครับ วิถีเกษตร การปลูกพืช ปลูกผลไม้นะครับ แบบผสมผสาน ครับ อันนี้ก็เป็นเตาเผาถ่านของเราครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นมะม่วงกะร่อน มะม่วงกะร่อนนะครับ อีกสัก 2 อาทิตย์นะครับ อีกสัก 2 อาทิตย์หรืออาทิตย์กว่าๆ ครับ เดี๋ยวก็จะเริ่มสุกแล้ว เอาไปกินกับข้าวเหนียวนะครับ ใส่ข้าวเหนียว เอาลูกออก โอ้ อร่อยมาก หวานฉ่ำ นี่นะครับ จะมีลูกตกบ้าง ในส่วนของทางช่องสวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโมนี่ก็ต้องบอกว่าเราถ่ายในส่วนของที่เป็นนะครับ ที่เป็นเกษตรนะครับ แล้วก็งานบุญต่างๆ นะครับ ซึ่งจะไม่ได้ฟิกตายตัวว่าจะถ่ายเป็นสไตล์เดียวนะครับ ก็ถ่ายเป็น คือช่วงไหนไปออกงานเกษตรก็ถ่ายเกษตรนะครับ ช่วงไหนออกแสวงบุญเก็บศพไร้ญาตินะครับ หรือทำบุญถวายโลงศพก็ตาม เขาเรียกว่าอะไรครับเขาเรียกว่าตาม กำลังใจ ตามวาระบุญของเรา นะครับ นี่ครับ ครับก็ มีปลูกเพิ่มอีกหนึ่งลำ ไผ่เลี้ยง นะครับ ปลูกเข้าไป อัดทุกอนู นะครับอัด อันนี้ก็เป็นต้น บักค้อครับต้นบักค้อ ต้นกระท้อนนะครับต้นกระท้อน ครับก็เป็นบรรยากาศ นี่ครับปลูก ผสมผสานไปครับได้กินบ้างไม่ได้กินบ้างไม่ต้องซีเรียส อันนี้น่าจะเป็นต้นสัก นะครับนี่ปลูกผสมผสานไปครับไม่มีแบบไม่มีแผน ครับ อันนี้ก็ นี่ครับ พยุง ปลูกไป ตรงไหนอยากปลูกก็ปลูกไปไม่ต้องซี นะครับก็ปลูกแบบผสมผสานอันนี้ก็ต้นสักอีก นะครับ ปลูกไปครับ ซื้อกามาให้ปลูกก็ปลูกไปนะครับ นี่ก็จะเป็นป่า ในส่วนของป่าหน่อไม้ ครับเป็นป่าหน่อไม้ของเรา นะครับ หน่อไม้ก็เป็นหน่อไม้กิมซุง นะครับกิมซุง นี่ก็เป็นหน่อที่แทงขึ้นมาแล้วไปต่อไม่ได้ทำไมถึงไปต่อไม่ได้ ก็ตาย ครับเนื่องจาก ภาวะขาดน้ำ นะครับ ก็เดี๋ยว นี่ครับก็จะเป็นซุ้ม อุโมงค์ไผ่นะครับตรงนี้ไผ่ก็ไม่ได้ตัดแต่งนะครับ ไม่ได้ตัดแต่ง ตรงนั้นเป็นรังผึ้งหรือรังต่อผมไม่แน่ใจ นะครับ เมื่อวานน้องก็ได้มาทำการใส่หลง นะครับหลงหรือ ตะข่ายดักปลานะครับผมไม่แน่ใจว่าภาษาไทยเรียกอะไรนะครับ แต่ทางบ้าน ขอนแก่นตรงนี้เขาเรียก หลงนะครับหลงอีหลง นะครับ นะครับ อีหลง ซึ่ง ก็น้อง ครับก็ได้มาใส่ ไว้ นะครับ ไม่แน่ใจว่ามีปลาหรือเปล่า เดี๋ยวลงไปดูกันนิดนึง นะครับ เราก็ มือเดียวนะครับ ไม่ถนัดไม่ยกดีกว่า นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวโทรศัพท์หลุดมือ เดี๋ยวงานเข้า นะครับ นี่คือเขาเรียกอีหลง ไปดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้มีหรือเปล่า ไปดูกัน เป็นวิถีชาวบ้านนะครับ เป็นวิถีชาวบ้าน นี่หลง เดี๋ยวลอง อันนี้จะลองยกดู เดี๋ยวตั้งมั่นก่อนนะครับ ลองยกดูนะครับ ว่าจะ ได้ปลาไหม ว่างเปล่านะครับ ว่างเปล่านะครับ ได้หอยสองตัว โอเคครับ ไม่สำเร็จนะครับ อีหลงวันนี้ ก็ไม่ได้ปลา นะครับ ก็เป็นวิถี บ้านๆนะครับ นี่ก็จะเป็นไผ่ นะครับ ตรงนี้เป็นรังผึ้งหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆ ไม่ใช่นะครับ รังมดนะครับผม นี่นะครับรังมด โอ้โห มีทุกหย่อมหญ้าเลยนะครับ มีรังเล็กรังน้อยรังใหญ่ เต็มไปด้วยเลยนะครับ นี่ครับรังมด ครับก็ ข้างๆก็ปลูก ฟักทอง นะครับ นี่นะครับ ปลูกฟักทอง ครับก็ เป็นอะไรที่ บางคนก็ชอบในรูปแบบนี้ครับอันตรงนี้ก็จะรกๆหน่อย ครับเนื่องจากไม่ได้ สะสาง นะครับก็คือเป็นรก นะครับ รก นี่นะครับ ถ้า สะสางแต่งกิ่งหน่อยก็ หน่อไม้ก็จะออกนะครับเพราะว่าตรงนี้มีความชื้นสามารถ ออกหน่อได้ตลอดทั้งปีนะครับ นี่นะครับหน่อก็กำลังจะเริ่มแทงออกแล้ว นี่ครับ นี่ นะครับ ก็ปลูกผสมผสานกันไปนะครับไม่ได้แต่ง ตัดแต่งกิ่ง นะครับปลูกผสมผสานไป นะครับก็ เป็นอะไรที่ นะครับใครชอบดูแนวเกษตร ที่นี่ก็ถ่ายแบบ บ้านๆนะครับถ่ายแบบ ไม่ได้ ตัดต่ออะไรนะครับสวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโม นะครับ ก็ถ่ายลักษณะเป็นงานบุญงานเกษตรทั่วไป นะครับเป็นคลิปชาวบ้านคลิปบ้านๆนะครับ บริเวณพื้นที่ตรงนี้ ก็มีกระต๊อบ นะครับเอาไว้พักพิง หลบแดดหลบฝนนะครับ ตรงนี้เราก็ปลูกมะพร้าว นี่ ครับปลูกมะพร้าว ตอนนี้ก็หน้าแล้งนะครับ ก็ต้นมะยมต้นพยุงนะครับปลูกไป นะครับอันนี้น่าจะเป็นลำไย นะครับเรียบร้อยกลับบ้านเก่า ปลูกใหม่เหมือนเดิม นี่ก็พยุง นะครับ โตแล้วนะครับรอดแล้วแน่นอนแบบนี้ นะครับพยุงรอดแล้วนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็เป็นเหมือนเดิม บักต้องบักต้องนะครับภาษาลาวบักต้อง นะครับภาษาไทยเอื้อนกระท้อนนะครับ นี่นะครับปลูกไป แบบผสมผสาน กล้วยเราก็ปลูกเป็นแนวนะครับกล้วยปลูกเป็นแนว นี่นะครับ กล้วยก็ปลูกเป็นแนวนะครับนี่ ปลูกเป็นแนวไปนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น มะนาวแป้นพิจิตร2นะครับก็ปลูกแบบ ไม่รักกันนะครับปลูกแบบไม่รักกัน นะครับก็ ทนต่อสภาพแห้งแล้ง นะครับทนต่อสภาพแห้งแล้งทนต่อโรคแคงเกอร์ นะครับซึ่งตอนนี้ก็ได้ทำรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับนี่ดอก นะครับดอกกำลัง <coughs> ขออภัยนะครับ กำลังทำลูกรุ่นใหม่ขึ้นมา ชื่อแป้นพิจิตร2นะครับแป้นพิจิตร2ครับกำลังทำรุ่นใหม่ขึ้นมา ก็ปลูกแบบ นั่นแหละครับไม่ได้สนใจเขาเท่าไหร่ ปล่อยตาม นะครับกำลังใจที่เขาจะอยู่ เพราะเขาก็ค่อนข้างที่จะดูแลตัวเอง อยู่ได้นะครับอยู่ได้ นะครับ ครับอยู่ได้ อย่างชุดนี้ก็เหมือนกันนี่แหละครับ <laughs> อยู่ได้ น่าสงสารมากนะครับ อยู่ได้ แต่ก็ยังอยู่ได้นะครับอยู่ได้ มีต้นสัก อยู่เคียงข้าง นะครับปลูกไปดูแลบ้างไม่ดูแลบ้าง นะครับ ก็ไม่ได้ฟิกอะไรมากมายกับชีวิต นะครับปลูกแบบ ไม่ได้ ตรงนี้ก็จะมี ข้างเคียงนะครับมีต้นเกษตร <coughs> ต้นใหญ่สองต้น เข้ามานี่นะครับ ปลูกแบบใกล้ชิดเลยนี่นะครับ ต้นสักกับต้นมะนาวอยู่คู่กันนะครับ มี กอหญ้า แซมขึ้นมานะครับ ก็ยังอยู่ได้นะครับตอนนี้ได้น้ำไปแล้ว รอดไปอีก1 ปีนะครับ นี่เรามาดูในส่วนของพื้นที่ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนป่ากล้วย นี่ครับมีต้นมะม่วง นะครับป่ากล้วย ต้นมะม่วงนะครับ หนึ่งต้น นี่มะม่วงสองต้น มีต้นยางนานะครับซึ่งต้นแม่อยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวพาไปดู นะครับ <coughs> นี่ครับ ต้นยางนาขึ้นกำลังสวยเลี้ยงไว้แน่นอนครับยังไม่ตัด นี่มะม่วง มะม่วงเราก็ปลูกไว้ นะครับ ได้กินแน่นอนมะม่วง กินแล้วก็น่าอร่อย นะครับเดี๋ยวจะได้เก็บไปมะม่วงก็นี่ครับ อยู่คู่กับมดแดง นะครับอกล่อง ครับ ก็ปลูกไปผสมผสานนะครับ ป่ากล้วยก็ไม่ได้ถางไม่ได้เก็บ นะครับ ปลูกไป ครับปลูกแล้วก็เนี่ยครับทับถม ก็เป็น ส่วนต้นนี้นะครับต้นยางนา ก็เข้าใจว่าน่าจะเกิน60 ปีเหมือนกัน ต้นใหญ่มากๆนะครับโอ้โห 2-3 คนโอบ นะครับ ครับ ก็ยังคงไว้นะครับให้เป็น สืบบรรพบุรุษต่อไปนะครับซึ่ง เราไม่อยากจะตัดลงนะครับเราไม่อยากจะตัดลง เราอยากจะเก็บไว้ ตอนนี้ก็ต้นสักนะครับ ตรงนี้ก็รอดแล้วนะครับ ต้นลิ้นฟ้า ครับ เดี๋ยวตรงนี้รกขึ้นไปข้างบนดีกว่า นะครับ ขึ้นมาข้างบนแล้ว ครับ นี่นะครับต้นยางนาค่อนข้างสูงเลย นะครับนี่ก็ต้นสักอีกหนึ่งต้น ครับที่เราปลูกกันไว้ ครับฝั่งนู้นก็จะเป็นต้นยางนาต้นมอนนะครับ ตรงนี้ก็ ยกล่องเรียบร้อยนะครับ ปลูก เข้าไปนะครับ นี่ครับเป็น โอ้โหไม่มี คนดูแลนะครับก็ปล่อยไปนะครับไม่เป็นไร นี่นะครับก็ปลูกกล้วย ตัวไหนหมดอายุก็ตายไปนะครับ นี่ก็เป็น ต้นสักนะครับ นี่ต้นสัก นะครับ นั่นก็ต้นสักนะครับตาย ก็ไม่เป็นไรครับอย่างคอนเซปต์ของเราคงเดิม นี่ครับ อันนี้ เข้าใจว่า น่าจะเป็น หมากลิ้นฟ้าอ๋อโทษทีครับหมากลิ้นฟ้านะครับ นี่ครับนี่ก็ต้นสัก นะครับ ต้นสัก นี่ก็ต้นมอน นะครับนี่ก็ปลูกมะม่วงแซมเข้าไป นี่ครับผักหวานป่าครับ ผักหวานป่าชุดนี้เราปลูกด้วยเมล็ดนะครับ ผักหวานป่าชุดนี้เราปลูกด้วยเมล็ด นะครับ ซึ่งได้พันธุ์มาจากเมืองเลย อำเภอ ผาขาวไปซื้อพันธุ์บนเขามานะครับ แล้วก็มาปลูก นะครับก็หลงเหลืออยู่ ปลูกไป100 กว่าต้น นะครับ ก็หลงเหลืออยู่น่าจะประมาณ3 ต้นโซนนี้ นะครับ นี่ครับ3 ต้น3 ต้น นี่ครับอันนี้ก็1 ต้น นี่ผักหวานเรา1 ต้น2 ต้นครับนี่2 ต้นนี้ก็ต้นใหญ่ละซึ่งก่อนหน้านี้ตรงนี้จะเป็นมีส่วนของ หมากลิ้นฟ้านะครับแล้วก็ตอนนี้มีต้นยางนาแทรกขึ้นมา2 ต้นอ่ะอยู่ด้วยกันไป นะครับก็อันนี้ก็ พามาชม นะครับ2 3 ต้นนะครับโซนนี้มี3 ต้นอ่ะเท่าที่นับก็มี3 ต้น นี่มะม่วงปลูกแซมเข้าไปในกอ ต้นอะไรต้นกล้วย นี่ก็ผักหวานอีกต้นหนึ่งนะครับนี่ต้นสูงสูงริ้วเลย ปลูกด้วยเมล็ดอันนี้ก็เป็นต้นกล้วยที่หมดอายุ นะครับ ก็ปลูกแบบธรรมชาติครับปล่อยๆปลูกแบบธรรมชาติต้นไหน ให้ผลแล้วก็เรียบร้อยนะครับก็ตาย ลงมาเองไม่ได้ตัดแต่งมากเท่าไหร่นะครับนี่นะครับ ครับก็ ปลูกแบบผสมผสานนี่ ครับนี่เห็นไหมครับ ผักกาด กวางตุ้ง ผักกาดหอ ครับนี่ครับไม่ได้ดูแลดูแลบ้างไม่ดูแลบ้างแล้วแต่โซน นะครับนี่ครับอันนี้ก็เป็นมะเขือ นะครับเป็นมะเขือ เป็นถั่วฝักยาวนะครับ ถั่วฝักยาวตรงนั้นก็เป็นมะนาว เดี๋ยวลงไปด้านล่างนะครับ ตอนนี้เราลงมาด้านล่างตรงนี้ นะครับ นี่นะครับพื้นที่ตรงนี้ นะครับก็เป็นที่นาเก่า นะครับซึ่งเราเคยปลูก หน่อไม้น้ำนะครับเราเคยปลูกหน่อไม้น้ำนะครับ เราได้ทำการปลูกหน่อไม้น้ำตรงนี้แหละครับ นะครับ ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ปลูกอะไร ครับแต่คิดว่าปีนี้น่าจะปลูกข้าว นะครับคิดว่าน่าจะปลูกข้าว นะครับก็ เดี๋ยวรอดู สถานการณ์ต่อไปนะครับ เราเคยปลูกหน่อไม้น้ำ นะครับตรงนี้ก็ต้นมะพร้าวติดขอบสระ นะครับก็ได้ประมาณ 7-8 ปีนะครับ ส่วนนี้มะขามเทศนะครับ นี่นะครับมะขามเทศ นี่มีการ มาตอนกิ่งด้วยนะครับออกรากหรือยังเดี๋ยวขอดูก่อน นะครับยังไม่ออก โอ้ตอนกิ่งใหญ่มากนะครับ นะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ให้กันและกัน นะครับก็ เหมือนจะออกรากชุดหนึ่งนะครับชุดบน เหมือนจะออกรากชุดหนึ่งชุดบนครับก็ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ มะขามเทศก็ น่าอร่อยนะครับนี่ นะครับก็พื้นที่ของเราก็เต็มไปด้วย พืชพันธุ์นานาปลูกแบบบ้านๆปลูกแบบไม่มีคนดูแลหรือมีดูแลบ้างนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจ ให้พี่น้อง ชาวเกษตร นะครับ ตกร ครับ สวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโมก็อนาคตก็จะถ่ายทำวิถีเกษตรวิถีชาวบ้านให้มากขึ้นนะครับ ใครที่เข้ามาดูจนจบก็ขออนุโมทนานะครับ แล้วก็ขอขอบคุณที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ซึ่งช่องสวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโมนะครับ ก็ต้องบอกไว้เลยว่าเราทำในส่วนของช่องที่เป็นแบบช่องบุญนะครับ ช่องการทำบุญ แล้วก็ช่องเกษตรนะครับ เป็นช่องแบบบ้านๆ ไม่ได้ตัดต่อคลิปอะไรมากมายนะครับ ก็เพื่อให้เห็นวิถีชาวบ้าน ให้เห็นการทำบุญของช่องสวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโมนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวเกษตรกรนะครับ ผู้ปลูกผัก รวมไปถึงพี่น้องคนที่แสวงบุญ คนที่ทำบุญนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาให้กำลังใจช่องสวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโมนะครับ ได้นะครับ ได้ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกๆนะครับ คนที่เข้ามารับดูรับชมนะครับ ชุดนี้เป็นกล้วยตานีดำนะครับ ดำอินโด นี่ครับ ออกลูกแล้วเรียบร้อยด้วยนะครับ นะครับ แล้วก็ชุดนี้ก็เป็นในส่วนของนี่ครับ ดำอินโดนะครับ ก็สำหรับ EP นี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเราค่อนข้างที่จะขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน โอเคครับ ก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็ต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับดูรับชมนะครับ เข้ามารับดูรับชมนะครับ ในส่วนของเกษตร <coughs> เกษตรนะครับ ครับ ก็ตอนนี้สำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ให้การเข้ามาดูวิถีชาวบ้าน นี่ก็เป็นวิถีเผาถ่าน หลุมถ่านแบบโบราณครับ ก็ยังไงแล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่าน อ่ะโอเคครับสำหรับ EP นี้ก็ขอจบนะครับ แล้วก็ ขออำนวยอวยชัยให้ทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม ครับทำเกษตรก็ส่งกำลังใจซึ่งกันและกัน นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ใน EP หน้า สวัสดีครับ